ปั่นในงานบุญนะครับ 7 นาฬิกากับ 25 นาทีแล้วนะครับพวกเราในโอกาสนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญปั่นมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆผู้ยากไร้ที่โรงเรียนยสส 80 นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนของวัดใหญ่นะครับซึ่งอุปถัมภ์น้องๆจำนวน 80 ท่าน เป็นชายล้วนนะครับ ที่ทางบ้านฐานะยากจนนะครับ วันนี้เรามาปั่นร่วมกิจกรรมกับทางกลุ่มจักรยาน Core Nutrition นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มจักรยานเจ้าถิ่นนะครับ เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมนะเนาะสมทบทุนมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ที่โรงเรียนผู้ยากไร้ยสส 80 นะครับระยะทางปั่นวันนี้ประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับเส้นทางปั่นที่สวยงาม ข้างหน้าที่เห็นเป็นพระพุทธรูปแกะสลักองค์ใหญ่ คือเขาชีจันทร์นะครับ เส้นทางข้างหน้าก็จะเป็นเส้นทางที่สวยงาม หนองจับเต่า วัดยางนะครับเช้านี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเป็นกิจกรรมที่คนรักปั่นคนรักสุขภาพมารวมตัวกัน ประมาณ 30 ท่านได้นะครับ เพื่อทำกิจกรรม มอบทุนการศึกษาก่อนมอบทุนการศึกษาก็ออกกำลังกายกันยืดเส้นยืดสายด้วยกันปั่นจักรยานออกกำลังกายบนเส้นทางที่สวยงามในพื้นที่สัตหีบวัดยานสังวรารามนะครับสวยงาม